The left hand to the top of the head, just to pull the ear further away from that shoulder. Use your right hand to pull the ear further away from the shoulder, crawl left fingertips. Bring your shoulder and your ear to the floor. So if it's within grabbing distance, right hand down to the floor, find your first and your down dog, as opposed to having them hip width, ground all four corners of your left foot to the floor.
Good morning ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะเป็น vlog one day with healthy style ของ Wonder นะคะ คือจะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าอยากจะดูแลตัวเอง อยากจะ get back to my healthy lifestyle นะคะ ซึ่งมาทำได้ไม่ยากหรอกทุกคน แต่พีชก็อาจจะแบบลืมนึกไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะโฟกัสเรื่องของ healthy ไม่ว่าจะตื่นนอนมาก่อนนอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะแบบเน้นความสุขภาพดีไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยด้วยความแบบให้ทุกอย่างเป็นไลฟ์สไตล์ทุกคนแล้วมันจะมีความสุขที่ได้ทำแล้วมันจะ happy แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะคะ ก็ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ Morning Yoga กับน้ำเลมอนนะคะ ช่วยในเรื่องของการแบบว่า boost energy ของเราแล้วก็กระตุ้นเมตาบอลิซึมต่างๆนะคะ ที่สำคัญการ morning yoga มันก็จะเป็นการ stretch ต่างๆด้วย เพราะว่าเราทำงานในคอม เอ้ยทำงานกับคอมใช่ไหมคะ แล้วมันทำให้เราแบบว่าเออทั้งเครียดเรื่องแบบเรื่องงาน เครียดคอบ่าไหล่ทุกอย่างก็คือตื่นมาลอง stretch ดูจะทำให้แบบเป็นการ start the new day ที่แบบ rush มาก ดื่มน้ำให้หมดแล้วก็ไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาลงสกินแคร์ค่ะทุกคนสำหรับช่วงนี้นะคะ อินวิตามินซีมากก็เลยจะมาแนะนำวิตามินซีที่แบบราคาน่ารักแล้วก็คุณภาพดีนะ นี่เลยจ้ะ Cathy Doll ค่ะทุกคนตัววิตามินซี Spot Serum แล้วก็วิตามินซี Day Cream นะคะ นี่เป็นแบบซอง คือเขาจะมีสองสิ่งในหนึ่งซอง เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบ ทาได้เลยจบ step สำหรับวิตามินซีนะคะ ตัวที่เป็น Spot Serum นะคะเขาก็จะมีวิตามินซีถึง สี่หมื่นแปดพัน ไมโครกรัมเนาะแล้วก็ตัวที่เป็น Day Cream เนี่ยก็จะมีวิตามินซี หนึ่งหมื่นหกพัน ไมโครกรัมนะคะ ลองแบบซองแล้วไม่แพ้นะคะ พีก็เลยหยิบที่เป็นไซส์จริงมาค่ะทุกคนนี่เราก็ใช้ไซส์จริงมาเกือบเดือนแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยจะมารีวิวว่าเออชอบอะไรยังไงนะคะ ในความวิตามินซีเนี่ยคือพีรู้สึกว่ามันเป็น item ที่ขาดไม่ได้สำหรับเรานะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีหรือไฮยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันจะแบบเหมือนใช้อยู่ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่ามันเห็นผลกับหน้าเรา อย่างตัว Spot Serum อันนี้นะคะ ชื่อว่า Cathy Doll Vitamin C Spot Serum ที่เขาจะมีวิตามินซีถึง สี่หมื่นแปดพัน ไมโครกรัมเลยทุกคน แล้วเนื้อเซรั่มก็คือทาง่ายมาก คือเราเป็นคนที่แบบ ชอบลงเยอะ เนี่ยเนื้อเซรั่มคือแบบบางเบามาก ทาลงบนผิวก็คือซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวหน้าด้วยนะคะ พีชจะทาลงมาจนถึงคอเลยค่ะทุกคนสำหรับตัว spot serum นะคะ ก็จะมีสารสกัดทั้งจากชะเอมเทศแบร์เบอรี่เนาะกรดโลจิก แล้วก็สารสกัดจากหัวไชเท้านะคะ ซึ่งเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำความหมองคล้ำความไม่สม่ำเสมอของสีผิวนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวต่างๆด้วย คือพีชเนี่ยจะเห็นว่าแบบมันมีรอยกดสิวไปนิดหน่อยนะ แต่ตอนนี้ก็คือจางๆ เบลอๆ เนียนๆไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าช่วยดีมากในเรื่องของแบบให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็ผิวที่แบบดูสุขภาพดี และสำหรับในเซรั่มนะคะเขาจะใช้เป็น encapsulate วิตามินซีค่ะ ซึ่งนวัตกรรม encapsulation เนี่ยก็จะช่วยให้วิตามินซีเนี่ยคงสภาพได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลงไปบำรุงได้อย่างล้ำลึกด้วย อันนี้ก็คือพี่เห็นผลแล้วจริงๆสำหรับวิตามินซีเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้ whitening ตัวอื่นเลย แล้วก็ใช้แค่วิตามินซีของ Cathy Doll อันนี้นะคะ ชอบมาก ถัดมานะคะ เราจะใช้เป็น day cream ของเขาค่ะ ตัวนี้คือ Cathy Doll วิตามินซี Day Cream ยู วี Protection มีวิตามินซีถึง หมื่นหกพัน ไมโครกรัมนะคะ และตัวนี้เขาใช้สารสกัดจาก Kakadu plum นะคะ ซึ่งเป็น superfood เลย คือแบบมันเลอค่ามาก ในราคาน่ารักด้วยกระปุกนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะทุกคน ชึบจัน เราไม่สามารถย้อยได้เดี๋ยวทุกคนจะเห็น <laughs> ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า แต่ว่าแบบเออมันเป็นเนื้อเจลเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเจลครีม อย่างกลางวันอย่างเงี้ยเราก็อยากได้มอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อมันแบบชุ่มชื้นแต่ไม่หนักผิวนะ เราก็รู้สึกว่าเจลครีมเป็น texture ที่แบบใช่มากสำหรับคนผิวผสมถึงผิวมันแบบพีชนะคะ ทั้งสองตัวจะมีกลิ่นแบบส้มๆนิดนึงนะคะ แต่พีชก็โอเคไม่ได้กลิ่นฉุนอะไรใช้แล้วแบบ happy มาก ดูแบบหน้าดูฉ่ำเด้งดูดิทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่ควรค่ามากในการทาวิตามินซีเลยคือนางจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ ในวัยใกล้เลขสามแบบเรานะคะก็รู้สึกว่าคอลลาเจนมันแบบเออเริ่มจะสร้างช้าลง ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือช่วยไป boost ช่วยไปกระตุ้นให้มันเกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ เป็นที่มาของผิวที่มันจะดูเด้งดูดึงดูฉ่ำแล้วก็ดูแบบแน่นนะทุกคน แล้วก็มีสารสกัดจากดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ดอกคาโมไมล์ค่ะ ที่ไปช่วยเร่งผิวใสทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ ผิวคือแบบจริงๆชอบมากเลยตอนนี้รู้สึกว่าผิวเราอะดูสุขภาพดีขึ้นมากๆอะซูมใกล้ๆ happy แนะนำให้ใช้คู่กันมันปังมากค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะลองก่อนนะคะ เขาก็มีแบบซองขายในเซเว่น ซองนี้ก็คือได้ทั้งเซรั่มแล้วก็ครีมเลยในราคา สามสิบเก้า บาท ส่วนไซส์จริงนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท แล้วก็ หกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวเซรั่มนะคะ นี่ก็จัดไปเลยค่ะ เซ็ตคู่ผิวใสสุดปังเติมวิตามินซีให้ผิว รัชบำรุงผิวจัดเต็มแล้วนะคะ อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะนี่ขอลงกันแดดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทานมื้อเช้ากัน มื้อเช้านี้นะคะ จะมาลองทำแบบ healthy กันทุกคน คือเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะพิซซ่า wrap นะคะ แล้วก็ใส่เป็นอะโวคาโด smoked salmon อะไรอย่างเงี้ย จากนั้นตัดแป้งตอร์ติยาใช่ไหม แล้วก็พับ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  ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามกันดูค่ะ อืม หนังท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อนนะคะ <laughs> พอตื่นเช้าหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ แต่ยังไงก็ต้องมีกาแฟนะคะ นี่ก็กาแฟดำเหมือนเดิม ไม่เพิ่มน้ำตาล ไม่มีความหวานใดทั้งสิ้น เพราะว่ากินกินอยู่อย่างเดียวทุกคน บอกไม่ถูก อืม โอเค เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้คิดว่าจะเป็น productive day แน่นอน ได้ถ่ายงานหลายงานแน่นอน เริ่มงานเร็ว ลุย ลุควันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งลุคอะไรนะคะ ก็เลยเน้นแบบลุคธรรมชาติ เพราะว่าวันนี้เราเน้นแบบสุขภาพดี สวยแบบ healthy looking อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปปลูกต้นไม้กันค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆ เพราะต้นไม้ที่เราสั่งมาถึงแล้ว อยากรู้ว่าพีชสั่งต้นอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ เราสั่งต้นไม้นะคะ มาทั้งหมดสี่ต้นค่ะทุกคน นี่มีโรสแมรี่นะคะ มีพาสลีย์แบบใบเรียบ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่า tarragon หรือไทม์หรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าสั่งอะไรมานะคะ แล้วอันนี้เป็นพาสลีย์แบบใบหยิกนะคะ ทุกคนที่เอาไว้ตกแต่งแบบงานแบบเอ้ยอาหารฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ยามบ่ายแบบนี้ก็คือง่วงแล้วนะ อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเติมความสดชื่นให้ร่างกายด้วยน้ำผลไม้คั้นแยกกากนะคะ เรามีแตงโมที่แช่ฟรีซไว้ แล้วก็เดี๋ยวมีสับปะรด มีแครอทกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี เอาเป็นแครอทสับปะรด แล้วก็แตงโมปั่น เย่มาแล้วนะคะ น้ำผลไม้คั้นแยกกากของเรา อืม อันนี้ดี แอปเปิลแล้วก็สับปะรดนะคะ รวมร่างกันก็คืออร่อย รู้สึกแบบ สดชื่นอะทุกคน มันมีความแบบสดชื่นมาก mission ความ healthy วันนี้ก็คือก่อนมื้อเย็นนะคะ เราจะกระโดดเชือก <laughs> เป็นการสร้าง challenge ให้ตัวเองแล้ว คือกระโดดเชือกนะคะ แล้วก็เราจะทำเป็นด้งนะทุกคน เป็นข้าวหน้าเนื้อ แต่ว่าเปลี่ยนจากข้าวขาวนะคะ เป็นข้าวกล้อง แล้วก็เนื้อที่ย่างข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบ lean lean clean clean healthy หน่อยนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อสุขภาพได้โปรตีนได้ carb ที่ดี แล้วก็เดี๋ยวมีผักยงผักย่างอะไรเคียงคู่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อนี้จะ healthy ได้แค่ไหนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นหุงข้าวก่อน แล้วก็ไปกระโดดเชือกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมื้อเย็นเลย เพราะว่า <sighs> หมดแรงใช้แรงไปเยอะมาก แต่ก่อนที่จะทำอาหารขอไปเก็บพืชผักที่ซึ่งซื้อมาก่อน คือที่ซื้อมาซื้อมาปลูกนะคะ แล้วก็จะไปเก็บเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะย่างเนื้อก็เลยจะต้องมีแบบว่าสมุนไพรให้มันหอมๆแล้วก็มีพาสลีย์ตกแต่ง คือมันต้องดีมากๆแน่เลย ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะคะ จะตายก่อนไหมก็เป็นกำลังใจให้ต้นไม้ของวันเดอร์ด้วยนะคะ ดิ้งดึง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  อืม
โอ้โห มันสบายอะไรขนาดนี้กันนะคะลูก
ก่อนไปนอนนะคะ เราก็จะดื่มดีท็อกค่ะทุกคน ก็สัดโลดหนึ่งแก้วนะคะ ถ้าวันไหนกินเนื้อหรือว่าอะไรที่แบบรู้สึกว่าจะทำให้ร่างกายเราต้องย่อยยากอะไรเงี้ย พี่ก็จะดื่มเป็นดีท็อก แต่ถ้าวันไหนทานปลาหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบมันไม่ได้หนักท้องมากนะคะ ก็จะไม่ได้ดื่ม อันนี้ก็จัดไปเลยค่ะหนึ่งแก้วเต็มๆนะคะ อร่อยมาก อันนี้รสแบบรสพันช์ จะนอนแล้วนะคะ ก็คืนนี้ตั้งใจว่าจะนอนไม่ดึกมากค่ะ ก็ไม่ได้จะแบบนอนเร็ว สามสี่ ทุ่มหรอกเนาะ แต่ก็จะแบบพยายามไม่เกินตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าจริงเรื่องของสุขภาพดีเนี่ย เราก็จะต้องนอนให้เป็นเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าทางที่ดีเนาะ ก็ควรจะนอนแบบไม่เกินเที่ยงคืนเลยประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสุขภาพเริ่มถดถอยไปอีกแล้ว เพราะว่านอนดึกมาก ผิวมันก็จะแบบมีความเสื่อมโทรมหมองๆได้ ถ้าแบบเรานอนไม่พอนะคะทุกคน เช็ดโทนเนอร์เสร็จก็ตามด้วย Cathy Doll Vitamin C Spot Serum นะคะ เราใช้แค่ครึ่งปั๊มพอนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆปั๊มหนึ่งมันเยอะมากเลยนะ <laughs> เผื่อคอได้อะไรได้ ทาลงมาถึงคอเลยค่ะ ดูแลร่างกายจากภายในแล้วนะคะ แล้วก็ ดูแลภายนอกด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมกันนะจ๊ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยครีมเลยค่ะ นี่ ปิดท้ายคืนนี้นะคะ เราก็จะดูซีรีส์กันอีกสักหนึ่งตอนให้พอกรุบกริบค่ะทุกคน ขอแนะนำเรื่อง Move to Heaven นะคะ เป็นซีรีส์ใน Netflix ซึ่งพี่ก็กำลังดูอยู่ตอนนี้นะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงตอนล่าสุดอะไร แต่ก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะ มันแบบเป็นซีรีส์ที่มีความบวกเศร้าเล็กน้อย แล้วก็มีความน่าตื่นเต้นนิดนึง เขาเรียกอะไรอะมันทำให้เราแบบได้คิดเวลาดูซีรีส์เราแบบรู้สึกว่าได้คิดกลับถึงตัวเองนะคะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องในซีรีส์ก็แบบคิดมาถึงตัวเองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าดีมากๆ ก็เลยอยากแนะนำทุกคนนะคะ ซีรีส์เรื่อง Move to Heaven ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะนอนไม่เกินเที่ยงคืนทุกคน โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาชมกัน แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย